สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มา ข้าวปุ้นอีกแล้ว หนีไปหาหมอ ป้าเส้นอืดแล้วพุ่นนะ ข้าวปุ้น โอ้ยข่อยนายแมงวันพี่น้องพุ่นนะ สิฆ่ากันกับแมงวันในบางหันอะไรจับมัน เฮ้ย หน้าหอนเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเลี้ยงบ่ได้ ว่าแต่เปิดหน้าต่างเปิดอันนี้มันก็มาโลดเด้ หมูกรอบก็ยังเหลืออยู่นะคะ น้ำเนี่ย โอเคป่ะพี่น้อง ไม่ได้ตั้งกล้องแนวตั้งโอเคป่ะ ดีกว่าแนวนอนเนาะ อืมมันเหมือนทาลิปสติกแบบ อีกยี่ห้อหนึ่งไง มันก็จะเป็นหลุดหลุดลอกๆบ่เคลื่อน เมมเบลีน ใส่มือแน่ซ้อมแน่เลยพี่น้องเด้อ มาเด้อ แซ่บๆไปน้ำกันจ้ะ สิหนวกหูเสียงแมลงวันนะพี่น้อง ลิปสติกข่อยติดมือ ขอโทษด้วยค่ะ ลิปสติกยี่ห้อนี้มัน ติดบ่ค่อยทน แต่ว่าสีมันงามแต่ว่า ข้าวปุ้นงามค่ะ ลูกผัวบ่อยู่ก็สบายพี่น้อง กินไปเรื่อยๆ บ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด วินนี่บ่ได้เฮ็ดน้ำยาอันอันนี้เด้เอาอันปลาแดกบองนะแม่ที่วินนี่เฮ็ดปลาแดกบองมาตั้งน้ำ แล้วก็ใส่ปลาแดกบองเพราะปลาแดกบองมันสิเป็นกินพวกกระชายข่าตะไคร้อยู่แล้วนะแม่วินนี่ขี้คร้านเฮ็ดน้ำยานะ แล้วก็ใส่ปลาแดกค่ะพี่น้อง มันก็แซ่บอยู่เด้มันก็เป็นคือจั่งน้ำยาป่าเลยแม่ มันเผ็ดเด้เนี่ยสีเห็นสีแซ่บ ว่าแจ่วบองปลาแดกบองพริกมัน เออ เฮ้ยนี่ก็ มันบ่เห็นสีบักพริกนะแม่ แต่ว่ามันเผ็ด มันอันนี้เป็นน้ำน้ำนั่นนะ ก็ใส่พริกป่นนิดนึง ลูกโดดก็มีอยู่ อืม เป็นอย่างอยู่ไทย เห็นหลายคนบอกว่า ท้องสี่สิบวิคือเร่งคลอดพี่น้อง ที่นี่นะธรรมชาติมากนะเขาไม่กรีด เขาบ่กรีดอันนั้นให้เฮาเด้ให้เฮาแบบ คลอดออกมาแบบว่าให้มันฉีกเอาเองนะแม่ โอ้ยวินนี่ก็บ่เคยเด้อส่วนมากก็มีแต่หมอสิกรีดปึ๊กแม่นบ่ล่ะกรีดเป็นตัว L บ่ นะเวลาคลอดลูกธรรมชาตินะ อืม ถ้าแม่ท้อง อืม วินี่อ่านเบิ่งน่ะเนาะไอ้ ถ้าคลอด ภายในสี่สิบ สี่สิบเอ็ดวิก็ถือว่าปกติได้พี่น้องสี่สิบสองก็ยังก็ถือว่าปกติแต่ถ้าเลยสี่สิบสองสัปดาห์ไปแล้วน่ะ มันสิบ่ดีต่อต่อทารกเนาะก็ต้องเร่งคลอดอยู่นี่เขาสิเร่งคลอดนอกจากถ้าสี่สิบสองสัปดาห์ไม่คลอดเขาเร่งนะคะพี่น้องแต่ว่าอยู่ไทยสี่สิบ สี่สิบสัปดาห์คือเร่ง งงว่ะ คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขาคลอด ถ้าเขาคลอดภายในสามสิบเก้าหรือสี่สิบ สี่สิบเอ็ดสัปดาห์นี่วินี่ถือว่ากำลังดีเด้ถ้าเราคลอดก่อนกำหนดอะไรกัน สมมติว่าเขาคลอดตอนสามสิบหกสัปดาห์นี่ถือว่าบ่ดีถือว่า บ่เป็นไปตามเกณฑ์นะนะ ถ้าอย่างน้อยๆแบบสามสิบเจ็ดสัปดาห์อัพสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าขึ้นไปมันก็ยังดีเนาะเขาจะได้มีเวลาเพิ่มน้ำหนักให้ลูกนะแม่ วินนี่กำหนดคลอดวันที่สิบเจ็ดไม่เกินยี่สิบห้าค่ะพี่น้อง อืมแต่ถ้าเลยวันที่ยี่สิบห้าโอเคแล้วก็ ค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะยังไงเพราะถ้าถ้าวันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้ มันจะครบกำหนดสี่สิบเอ็ดสัปดาห์พอดีเนาะ แต่ถ้าวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้มันจะครบกำหนด สี่สิบสัปดาห์ แต่หมอบอกว่าบ่เกินยี่สิบวันที่ยี่สิบห้านี่นะคะ ภายในสิบมื้อเนี่ยวินนี่จะต้องคลอด ถ้าเกินเลยวันที่ยี่สิบห้าไปมันก็สิบ่ค่อยดีแล้วมั้งหรือจังใดอืม เดี๋ยวน้องก็มาค่ะเพราะว่าสมัยตอนน้องโซเฟียคือกัน ถ้าหมอบอกว่าบ่เกินอันนี้ น้องโซเฟียมาก่อนอาทิตย์หนึ่งจะมาก่อนมาหลังมันแล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนไม่บอคือกันเนาะแต่ละเขตนะ แต่ไม่นี่ใจร้อนไง <laughs> อยากให้น้องมาเร็วๆ เพราะมันจะสี่สิบสัปดาห์แล้วมาได้แล้วสินะออกมาได้แล้วนะ แต่ถ้าน้องยังไม่มาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่เพราะว่ามันกำหนดคลอด วันที่สิบเจ็ดไม่เกินยี่สิบห้าหมอเขียนไว้แบบนี้อืม แต่ถ้าเลยวันที่ยี่สิบห้าโอเคเราต้องมาโอ้ ต้องมานั่งคิดแล้วทำไมลูกยังไม่ออกจะได้เร่งคลอดหรือเปล่านะอย่างสินะ วินนี่ยังไม่ครบกำหนดคลอดดอกจ้าแต่ว่า ใจร้อนไงอยากคลอดแล้วไง ถือว่ามีเวลาเพิ่มน้ำหนักลูก ทำไมที่ไทยเขาว่าสี่สิบสัปดาห์ต้องเร่งคลอดทำไมเร่ง ดูเยอรมันเนี่ยต้องเป็นธรรมชาติที่สุดน่ะ ถ้าไม่เลยสี่สิบสองสัปดาห์เขาไม่เร่งคลอดให้นะที่เนี่ยเพราะเขาถือว่ายังปกติไงสี่สิบ สี่สิบเอ็ดสัปดาห์สี่สิบสองสัปดาห์ยังถือว่าปกติ แต่ถ้าเลยสี่สิบสองสัปดาห์ อืม รกมันก็สิเสื่อมต้องเร่งคลอดอืม ประมาณนี้ละค่ะที่รู้มานะ ตั้งแต่คลอดลูกมาก็บ่เคยเร่งคลอดได้มันคลอดเองธรรมชาติมันเจ็บท้องเองธรรมชาติพอถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็มาเองนะคะพี่น้องเขาก็ออกมาเอง แต่วินนี่เป็นคนใจร้อนซื่อๆอยากให้ลูกออกมาเร็วๆนะ อยากเห็นหน้าลูกแล้ว อืมบ่วกไปวนมา เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย อวบเนาะ เนี่ย จริงๆเป็นคนมีไฝที่นี่กับตรงนี้นะคะแต่ว่า แต้มให้มันชัดขึ้นเฉยๆหน้ามันเริ่มเป็นกะ ขี้แมงวันเต็มหนึ่งตามหนึ่ง อันนี้ขี้แมงวันแท้นะคะแต่ว่าเอาอันนั้นแต้มให้มันชัดขึ้นเฉยๆ เอาไอ้เนื้อแต้มนะแม่เพราะว่า ให้มันเป็นสีดำ กำหนึ่งน่าสิเกือบหกยูโรหาจุดเท่าใดยูโรได้นะหน่อไม้ฝรั่ง มีประโยชน์ แซ่บพร้อม กากหมูจ่งไว้กินครับ กินกับตำหุ่งเข้ากัน มันก็ จิ้มซีฟู้ดเนาะ มัน อันที่ซอเขียนคิ้วสีน้ำตาลกับเบิดได้มีแต่สีดำ มันจะไปซื้ออยู่ บริษัทคิ้วได้พี่น้อง คิ้วก็แล้วแต่บางวันก็เท่ากันบางวันก็ไม่เท่ากัน ส่วนมากก็จะไม่เท่ากัน อยากไปสักคิ้วอะ เฮ็ดคลิปยังไงเหงาตลอด เขาจะบอก ตอนเช้าวันนี้กินขนมปังนะพี่น้อง ตอนเที่ยงก็ตามใจปากเมนูเส้นๆต่ำๆ อืม ยี่สิบนาทีแล้ว เอาล่ะพี่น้องวินนี่สิไปละ คลิปยาวมันโหลดยาก เล็มก่อน ลืมน้ำให้มันเบิดอ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย